เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง RAF4EL แล้วก็ไฟโลนนะคะอ่าแล้วก็แถมพี่แซมด้วยนะคะ
ไอโลนเย่
ผู้ที่ถูกแกล้งในวันนี้คือพี่แซมไซโคนนั่นเองนะคะผมเออเอ็นไก่นั่น
ใช่พี่แซม พี่แซมเอ็นไก่
ไม่ใช่
<laughs>
โอเค เรามาเข้าเรื่องดีกว่านะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งพี่แซมยังไงนะ ก็คือ
ด้วยปืนเอเลี่ยนไง
ไม่ใช่ คือไอเนี้ยมันอุปกรณ์การหาแร่เว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเนี้ยเคยหาแร่ไปแล้วนะคะ
เอาล่ะ
ด้วยอุปกรณ์ แต่เราจะมาหาแร่ใหม่ แต่จะหาแร่ยังไงเหรอ ก็ธรรมดา แต่เพิ่มเติมคือแกล้งพี่แซมนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะเราจะแกล้งพี่แซมโดยการเอ่อให้พี่แซมเนี่ยเจอพวกซอมบี้ล่องหนบ้าง
ใช่
พวกเอ่อ monster อะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะโกงคะแนนพี่แซมด้วย
แมน
แล้วก็สร้าง trap สร้างนู่นสร้างนี่ เสกนู่นเสกนี่เสกนั่นใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> ใช่ ซึ่งนี่เลยค่ะ เต็มมือไปหมดเลยนะคะ สิ่งที่จะ
ทีนี้จัดหนัก
แกล้งนะคะ ก็มีพวกอะไร ที เอ็น ที นะคะเอ่ออันนี้พวกยา slow อะไรอย่างนี้ เอ่ออ่า พวก
อย่า
แก๊สนะคะ แบบปาไว้แบบว่าให้มันแบบว่า พี่แซมจะได้มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีซอมบี้
<laughs>
spawn creeper spawn นะคะ มีพวก spider ด้วยค่ะ spider พิษอะจ๊ะ แล้วก็ Enderman
ว้าว เอเดอร์แมนอะ
<laughs> แล้วก็ Wither Skeleton นะคะ
นายโยง
มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่
แต่มันมีโหดกว่านี้อีกใช่ไหมจ๊ะ พูดไปดิมันมันคืออะไร
ใช่ใช่ ครับ
มันคืออะไรฮะ
เขียนว่าซับทับ summon แล้วก็ Ender Dragon เรียบร้อย
นั่นแหละค่ะ Ender Dragon ถลายในถ้ำคิดดูนะคะว่าจะเหลือ <laughs> จะเหลืออะไรอยู่ไหมอ่ะ
คอมจะเหลืออะไรไหม
เออ ไม่รู้ว่าพี่แซมจะโดนแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย <laughs> คงจะหัวร้อนไหมวะ <laughs> การการแก้มันน่าจะหัวร้อนอะไรมั้ง
<laughs> ผมว่าผมเอาสุดเลยผมเอาสุดๆเลย
ใช่ เพื่อความเนียนนะคะ คือเราเนี่ย เวลาเราจะไปแกล้งพี่แซมเราจะต้อง game mode หาพี่แซมใช่ไหมเออ ใช่แต่เราจะให้พี่แซมเนี่ยปิดแชทนะคะ
ใช่
โดยการอ้างนู่นอ้างนี่นั่นแหละ
แน่นอน
โอเค อย่าพูดช้าลีลาอะไรเลยโอ้ยไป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 เออก่อนที่จะไปแกล้งพี่แซมเนี่ย
ไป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 
ก็อย่าลืมกด
<laughs> มองเห็น
กดกดอะไรนะ กดกดไลค์ด้วยนะคะ
เอ๊ะ
เออกดติดตามด้วยนะคะ
กดไลค์กด subscribe เย่กดกระดิ่งเลยกิ้ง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 
โอเคโอเคไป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 พูดมากจริงจริงเลยเราเนี่ย อ่า ทุกคนคะ ตอนนี้พี่แซมเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยว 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 เออ จะพูดยังไงดีวะ เปิดมาคุยกับพี่แซมก่อนแล้วกันนะคะ แบบแป๊บนึงนะ โอเค พี่แซม
อะไร
ก็คือเนี่ย
ตกหลุมเนี่ยอ่ะ
มานี่ มานี่
เอ้ยอะไร
มานี่ พี่แซมมานี่
แข่งขันแรกเหรอ
เอ้ย
ใช่ พี่แซมช่วยปิดชื่อให้น้องด้วยนะ
พี่ปิดแล้ว
ปิดชื่อให้หน่อยมันไม่ปิด
ไหนผมไม่
ปิดแชทอะ
อะไร ปิด
ปิด
ได้ละไป
เอาเฮ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง อู้
<laughs>
พี่ใส่กล่องเลยปกติเลย
เออปกติพี่
ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงใส่ชื่อก่อน
โอเค
เย่
ก็คือในวันนี้นะ คือน้องจะให้พี่เนี่ย ปิดชื่อ แล้วก็ปิดแชทด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยจะใส่ command block ที่น่าสนใจไป กลัวคำสั่งมันจะเกะกะไง
ได้เลย
เข้าใจไหม
เกตเลยโดนใจฉันเลยอ่ะ
เออ ก็คือของพี่เนี่ยจะไม่มีน้ำนะ แต่ของน้องกับจ๊ะเนี่ยจะมีน้ำ
เอาโกงเฮ้ย
เอาพี่ไปหาดิเออเออเห็นพี่พีพีพีโหดไม่ใช่เหรอห็นไหมตรงนั้นมีน้ำมีน้ำอะตรงนู้น
<laughs> ให้พี่ไปหาเเออ ไม่ไงคือเข้าใจไหมพี่แซมอ่ะเป็นคนที่หาแบบหาแร่เก่งอ่ะ
มามาเริ่มเลยเริ่มเลยไม่ต้องพูดแล้วมามาอัดคลิปเลย
เออ
เดี๋ยวอัดคลิปเลยนะจ้าพร้อมนะแซมพร้อมนะโอเคถ้างั้น
อะไร เอา
อ่า
เราเริ่มอัดคลิปเลยดีกว่าโอเคสามสองหนึ่ง
ครับ
action สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลกับพี่แซมไซโขแล้วก็ไฟอโลใช่ไหมเอู้
โอเค กรบกับผม ยาฮ ใช่
ยเย้เย้
เอ๊ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแข่งหาแร่กันเนาะ
แบล็ค ย่
ใช่
<laughs> โดยใช้
าใช่
ครับ
ฮะฮะ
หาแหละ
ใช่
หาอะไร
ใช่ครับ
โดยเราใช้อุปกรณ์นี้ค่ะ mining นะคะก็คือแบบว่าแบบอ่าเป็นปืนนะคะที่แบบว่าสามารถเอ่อให้เราเนี่ยยิงไปได้นะคะนี่เป็นแสงเลเซอร์
นี่
เฮ้ยโคตรเท่อะ
ซึ่งซึ่งเคยเราเออเคยหากันไปแล้วนะคะเออตอนนี้นะโอเคพี่แซมโอ้โหพี่แซมดูพร้อมมากเลยนะคะทุกคนใช่ไหมโอเค
อืม เอ้ย
เอาของหยิบของดีกว่าจ้า
เอ้ยพี่แซมทำอะไร
อะไรอะอย่าเพิ่งพี่แซมโอเคมามา
หาแรกไง โคตรเท่อะเอายัง เนี่ยหาแล้วเท่มาก
เวลาหาแร่นะคะสิบห้านาทีนะคะทุก
สิบห้า
อะไร
คน
ชั่วโมง
ของผมอันนี้ของผมเหรอ
สิบห้าชั่วโมงอะไรใช่ใช่ใช่โอเค
สิบนาทีพอสิบนาทีพอสิบนาทีพอ
ห้าสิบนาทีเลยพี่แซม
โอ้
สิบนาทีพอดูดูที่คุณดิที่คุณขนาดนี้สิบนาทีก็พอแล้วจริงเลยนะ
อู้
เออว่ะ
<laughs> โอเคถ้างั้นเราไปหาถ้ำเลยดีกว่านะคะโอเค
โอเคจับเวลาสิบนาทีเริ่มไปกันครับ
ครับ
เออเออเราไปหาอะไรดีนะ
<laughs>
เป็นไงนะเอ่อลืมปิดชื่อเลย
<laughs> เออ ก็ว่าอยู่ทำไมปิดไม่ปิดชื่อปิดชื่อหน่อยละกันโอเคลืมเลยนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเออตัดคลิปก่อนละกันเออตัดคลิปละ
ปิดปิดชื่อปิดชื่อ
ไปแล้วหาแล้วไปลาก่อนเจอกัน
พี่แซมอย่าเพิ่งดิเรายังไม่ได้อัดเลยฮัลโหล
อ่าเร็ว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 รออยู่
อ่ะอ่ะ
เออ
สามสองหนึ่ง action
ไปกัน
มามาโอเคเราเริ่มจับเวลาเลยดีกว่านะทุกคน
ไปเลยไปด้วยพี่แซม ไปด้วย
ไม่ต้องยุ่งพี่แซมปล่อยออกไป
ไปด้วยพี่แซมไปไหน
พี่แซมเจอน้ำพี่แซมเจอน้ำพี่แซมเจอน้ำพี่แซมอยู่บนพี่แซมเจอน้ำ
จริงเหรอ
ใช่ไอ้จ้ามาทำไมออกไป ไอ้จ้ามันเกลียนดูดิ
<laughs>
พี่แซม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 หลบพี่แซมฉีดฉีดเลเซอร์โอ้เออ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 
ไปแล้ว ไอ้จ้ามาตามมาทำไมไอ้จ้ามาตามมา
อะไรอ่ะ
เออ
มาตามมาตามพี่มาไม่รู้
พุทพี่แซมน้องเจอทองเป็นกองเลย
เอาดิพี่ฮัลโหล
ไอ้จ้าไปหาแร่มีเวลาแค่สิบนาทีเมื่อกี้เล่นเลยอ่ะ
เอาผมไปแล้วผมไปละ
โอ้
เออ
ยตกตกตก
พี่แซ
เนี่ย
ม
โห
นี่ตอนนี้ไปปลาตอนนี้ปลาทำอะไรอยู่พี่กำลังหาอยู่ตอนนี้ขุดไป
คือ
พี่แซมผม
เราไม่ได้เหรอ
ตอนเนี้ยนะน้องเนี่ยกำลังหาเหมือนกันพี่แซมแบบหา
เจอถ้ำ
พี่กำลังฉีดเลยตอนนี้
แร่
ว้า
อะไรเป็นไร
ไอ้จ้าตัว creeper เหรออ่อนยังปลาเล่นตัวน้ำไหมเล่นตัวน้ำใช่ไหม
เป็นไร เป็นไร นับนับพี่แซมมาทางไอ้จ้าดิของของเยอะนะน้อง
ได้เลย
เอ้ยเนี่ยน้องเจอจ้าด้วยเนี่ยทางจ้าเนี่ย
ได้เลยพี่กำลังไปหามันไอ้จ้าอยู่ไหนไอ้จ้าอยู่
เออ
พี่เห็นไหม
ไหนน้องรักพี่เจอลาวาโอลาวาเลยรักกัน
ผมอยู่นะ
พี่ไม่เจอเลยเลยไม่เจอจมพงจมพิษเลยอ่ะตอนนี้พี่กำลังหาอยู่
จริงเหรอพี่
โอ้ยค้างค้างค้าง
โอ้ยค้างจัง
โอ้ยค้างค้าง
โอ้ยพี่กำลังค้างอยู่ตอนเนี้ยเชิบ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 เหล็กน้ำไหมเหล็กน้ำไหม
โอ้ ฮะ
ได้แล้ว
ไหนอะ
อยู่ไหนพี่แซมอยู่ไหน
พี่แซมอยู่ไหน
พี่กำลังหาของอยู่
จริงเหรอ
ต้องเกมรู้ไหมเกมรู้ไหมกันตายอย่างเงี้ย
ใช่
เออโอ้ยเกมรู้เกมรู้แล้ว
อ้า
อะไรพี่แซม
อ้าว พี่แซมเป็นไร
พี่แซมเจอ creeper โอ้ย
<laughs>
โอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ shit
พี่แซมโดนอะไร
อะไรอะ
creeper ไปแล้วเจอกัน
พี่แซมโดนอะไร แซม
นี่ creeper
พี่แซมพี่แซม
เฮ้ยเสียงมังกร what the fuck
พี่แซม
อะไรอะพี่แซมเกิดอะไรขึ้นพี่แซม
เสียงมังกร
พี่แซมอยู่ไหน
อะไรอ่ะเดี๋ยวมังกร
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
นี่ใครลงมอสอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่มันคือ
ไม่รู้ รู้
ความน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นของ
What the hell
การ หาแร่ไงพี่แซม
พี่แซมมาเจอรังมังกรเหรอ
อ่าคีบมัน fucking เกอร์
<laughs>
โอ้ยอุ้ยชิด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 
มัน พี่คอมมานด์มันโหดไหมพี่
โอ้ยที่คุณหายมังกรมาจากไหนอ่ะเฮ้ยเจอแต่มอนขอบคุณมากไอ้มังกร
แล้ว ไม่รู้ เฮ้ยมัง
ไม่ได้
<laughs>
เราวิ่งละ
มังกรมันดีจังวะ
อุ้ยทำไมน้องไม่เห็นเจอดีกับพี่บ้างเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
พี่แซมเจอดีว่ะทุกคนพี่แซมเจอดีว่ะ
เจอดี
โอ้ย
พี่แซม
อ่า ซอมเบิงซอมเบิง
พี่แซม
มีเต็มเลยอะไร
พี่แซมอยู่ไหน
ทำ
เราจะไปช่วยพี่
พี่แซมวิ่งแล้วใครไม่วิ่งเดี๋ยวพี่แซมวิ่งอ่ะไปละ
พอพี่แซมวิ่งพี่แซมรัน
ใช
พี่แซม running เลยเฮ้ยเจอมากดเฮ้ยเจอมากดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
่ อะไรพี่แซม
กูตายได้ไม่ได้แต่กูขอแรกก่อนอย่าเพิ่งแม่งเลยโคตรเยอะ
พี่แซม เกมรู้เกมรู้
แกรู้
เกมแล้วเกมแล้วกูเกมแล้ว
โอเค แกรู้
ไม่นะ
ผมเจอซอมบี้
เฮ้ย
อ่า
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
พี่แซมตายหาทำไมละ
โอ้เจอเพชรรัวๆเลย
พัดพัดเหลือกี่ที่เหลือกี่ที่เหลือกี่ที่
อ๋อเหลือเหลืออีกหกนาทีหกนาที
เฮ้ยเฮ้ยผมผมเจอกล้องผมเจอกล้องอ่าฮ่าฮ่า
เหลืออีกหกนาทีทุกคน
พี่แซมเจอกล่องข้างบนพี่แซมเจอกล่องข้างบนไปนึง
พี่เจอกล่องด้วยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เชี่ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่แซมโดนอะไรพี่แซมโดนอะไร
ไอ้กล่องหลอกกู
อะไร
พี่แซมโดนอะไร
อะไรวะนี่
ใครมาทำกล่องหลอกวะเนี่ยพี่หมาย
วะ
พี่แซมเจอซอมบี้แล้วตรง
ไม่เลย
จ้าจ้าจ้าได้เพชรยัง
ผมได้ได้ได้สิบเมตร
โอเคทำไมไม่ได้เจอเยอะๆแบบพี่แซมบ้างเลยวะ
เชี่ยโกงมะเนี่ยตอนนี้กันจังเลย ลองพี่แซมเจอพี่แซมเจอแต่ซอมบี้นี่
เออ
ฮะจริงเหรอ
ใช่ตอนพี่แซมกำลังขุดถ้ำอยู่อะไร
พี่แซม อยู่ด้วย
เสียงชิวโอ้ อ๋อฮะโอเควางน้ำไว้เลยมาดิ เข้ามามาเข้ามาดิ ไอ้ creeper วันนี้แม่งมันเยอะเกินไปอ่ะไปแล้วลาก่อน เขาบุญ
Creeper มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนกเจอซอมบี้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
สองสามตัวเอง
นี่ผมเก็บเก็บลาวาแล้ว
ปาเจอซอมบี้ไปเจอ creeper
จริงเหรอ
เฮ้ย
เออ
อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นนะวะ
อะไรวะ ผมเจอมังกรแล้วโคตรเยอะเลย
ไม่รู้ ใช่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 เจอมังกรเหมือนกันเชี่ยมังกรบ้านอะไรอยู่ในถ้ำมันเนี่ยแม่งคนเยอะตอนนี้ผมกำลังไว้เจลาพิษ
จริงเหรอ แม่ง โหตอนนี้ได้โห ทองมาเยอะเลยนะคะทุกคน
ดูดิโคตรเขาหาทองยังไงอ่ะโคตรเก่งเลย
โอ้
หาทองเก่งอะครับ
ยอดเลยเ
ตอน
โอเค
ฮ้
นี้พี่กำลัง
โอเค
ยผมเจออะไรเนี่ยเจอลาวา
หา พี่กำลังสแกนพี่กำลังสแกนพี่กำลังลงถ้ำอยู่เนี่ย
เหรอ
ซอมบงซัมปิมซองกงกงเสียงอะไรวะโอ้ อา ฮ่าฮ่าฮ่าแม่งไอ้ creeper ก็เยอะ
อะไรพี่แซมเกิดอะไรขึ้นเอาพี่แซม
เนี่ยเจอ creeper เชี่ย creeper มันโผล่มาเยอะมากคนดู
โอ้
น้องก็ปรับหมดธรรมดานะมัน
จริงจังเกมมิ่ง
มัน command block อะไรอ่ะพี่ไม่ได้เปิดแชทอ่ะ
เยอะขนาดนั้นเหรอ ฮะ
เต็มไปหมดเลย
ใช่มันมันไอคือมัน command block มันขึ้นรัวๆเลยพี่แนะนำอย่าเปิดดีกว่านะใช่
ใช่ใช่ใช่ไม่เปิดพี่ lag เดี๋ยว lag
เออว่ะ
ใช่มันจะแหลกไงคือน้องแหลกด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะ
โอ้ยอ๋อตกใจลาวาเฮ้ยเฮ้ยพี่เจอพี่เจอคุณมาเจอเลวินโอ้ทำดิอ๋อเสียงอะไรเสียงอะไรโอ้
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยผีผีหลอกผีหลอก ไปแล้ว
เฮ้ยพี่แซม
เฮ้ย Enderman อ๋อ
ผมเจอ diamond แล้ว
อ๋ออ๋อ อ่าอ่ากูโลกกูโลกลาวา ปุ๊บ
พี่แซมเอาพี่แซมทำอะไร
ฮะ ฮะฮะฮะตกลาวา
พี่แซมทำอะไรอ่ะ
พี่แซม
พี่เดพี่เดตกลาวา
พี่แซมอยู่ไหนผมไปด้วย
พี่เดอยู่ไหนไม่รู้พี่เดอยู่ไหนไม่รู้พี่เดตกลาวาพี่เดกำลัง
อ้าว
โอ้ยพี่แซมน้องเจอเพชรอีกแล้ว
เจอ แต่กำลังเจอ diamond diamond อยู่ข้างหน้าอยู่แค่เอื้อมมือ
ฮะ
อะไรวะเนี่ยแม็กเอ้ยกูลงทางไหนเนี่ยไอ้เหี้ย diamond ผมจะร้องไห้
โอ้ยพูดจาอะไรอ่ะ
เอ้ยพี่แซม
อ๋ออย่า
ทุกคนคะ
พี่แซม
แฮมแฮมผมแซมกำลังเจอ diamond นะครับทุกคน
อ่าอาจจะมีคำลงคำหยาบเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ
ได้
โอ้ยเกือบตายก็ได้ ไม่เลยกู ผมมาขนาดนี้ผมจะโดน creeper อีกแหละ
พี่แซมเจอเพชรกี่เม็ดละ
อะไรวะเนี่ย อ่า
ได้
เยอะมาก
โอ้
หนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ดบ้าน่ะ
เราเอาเสื้อก่อนที่เราไปเราไปทำชุดเราเอาเอาเอาไปพนันได้ไหม แบบเสื้อก็แปดเม็ดอะไรเงี้ยเสื้อเสื้อเพชรที่ให้มาโอ้โหเชื่อซอมบี้เต็มเลยปะเนี่ยพี่แซมหนีละพี่แซมเจอซอมบี้เต็มเลยอ่ะพี่แซมไม่อยากเล่นแล้ว
แปดเม็ด แซม
โอเคพี่แซมเหลือเวลา
ไปละกี่ที่ละกี่ที่
เหลือเวลาอีกสองนาทีละสองนาทีละ
โอเครอทีรอทีสวยจำมันจำไม่ดี
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ไปแล้วไปลาก่อนเจอกันครับมุ้ย
ไหนอะ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่โอ้โหโอเครังผึ้งรังผึ้งโอ้ยเพิ่มไปตีผึ้งอ้า
พี่แซมเกิดอะไรขึ้นอะไรมันจะเยอะตรงนั้นอ่ะเยอะเลยขนาดนั้น
ไม่ได้เพิ่มไปตีผึ้ง ไม่รู้พี่แซมกำลังตายพี่กำลังจะตาย
โอ๊ย อะไรวะเนี่ยโอ้สเกลเต็มไปหมดเลย
ซอมบี้ไม่นะเหมือนโดนแกล้งเลย
สเกลเต็มไปหมดเลย
อ๋อเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร โอเคไม่ได้แดก
เฮ้ย diamond ผมเจอแล้วโอ้
ไม่ได้แอมไม่ได้แอม
เออนี่ไง
บอกเลยไม่ได้แอมพี่แซมแต่พวกนี้มันกระจอกเกิน กูว่าแล้วข้างหลังมันต้องมีโอ้ไม่ได้เล่นไม่ได้หาเล่นแล้วเป็นตัว creeper
โอ้พี่พี่แซมตายบ่อยเกิน
เกมกาก
เอ้า
เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่พี่แซมเป็นคนหาแร่ที่เก่งที่สุดไม่ใช่หรอเจอ monster อะไรพี่ก็ไม่หวั่น
เออ
ว้า
อยู่แล้ว
<laughs> เอาไปตายแล้ว
ตกตายไป
จะหาแร่พี่แซมจะชนะได้หรือไม่ในเมื่ออุปสรรคเยอะขนาดนี้
เจอกัน ทำไมแล้ว ทำไมไม่ไม่หากันเองนะตามติดชีวิตพี่เหรอแต่คนเหมือนพูดเหมือนตามติดชีวิตพี่เลย
ฮะนกก็หาดิ ฮะนกก็หาอยู่ไม่ใช่เหรอตอนนั้นนกอยู่
อ๋อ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  creeper creeper creeper
เออ
ตีกับสเกลอยู่เนี่ย
อ่าไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอม
นกเจอพี่อะ
ไม่ได้แอมพี่บอกเลยไม่ได้แอมนะไอ้พวก
แม่ง
creeper ไปแล้วเจอกันขมุยขมุยเจอ
โอ้
ไม่ล็อก
เวลาก็จะหมดแล้วนะทุกคน
เฮ้ยเสียงเสียงมังกร
เวลาก็จะหมดแล้ว
เชี่ยใครติดเตียงใครใครเล่นเบสบอลติดเตียงไหมเนี่ย
<laughs> จริงเหรอเวลาก็จะหมดแล้วนะคะทุกคนอีกไม่นาน
ใช่
อีกไม่นาน
พี่แดงไม่เจอเลย
อีกนิดเดียวพี่แซม
โอ้
เฮ้ยพี่แซม
ยเคส spider ลาก่อนไม่นะอย่ามายุ่งกับพี่
พี่แซม
ไหนอะ
อ่าเป็นเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้
พี่แซมอีกนิดเดียว
จิตเตแล้วผมรอดแล้วทุกคนผม อ้าโอ้โห
พี่แซมเวลาใกล้จะจบแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยพี่แซมผมเห็นทำอะไรโอ้โคตรใหญ่เลย
ใช่
อู้
ถ้าใครมาเจอตรงพี่อะโคตรแบบ what the heck
จริงปะเนี่ยน้องเงียบสงบมากเลยแถวเนี้ย
พี่ออกพี่ออกเกมได้ไหมเนี่ย
อ้า
ไม่ได้เราต้อง
ทำไมผม
โอ้ย
ทำการ
กระตุก
Enderman เต็มเลย
ตาม
Enderman เต็มเลย
กติกานะคะทุกคน
อ่า
โอเคหมดเวลาแล้วนะคะทุกคน
โอ้ ยบักปอบเฮ้ยเจอเพชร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 
<laughs>
แม่งเอ้ยพี่ไม่ได้เก็บเพชรมาเพชรแค่เอื้อมมือเองอะ
โอเคโอเคตัดตัดตัดโอเคถ้างั้นเราไปดูอ่าไปไปช่วงตอนที่ไปเอ่อรวมตัวกันดีกว่าค่ะไปกัน
ไปกัน
โอเคพี่แซมเป็นไงบ้างโอ้โหทำไม command มันเยอะขนาดนี้น่ะ
เสียงดังมากเลยพี่ทับ คิว เอส ดี ก่อน
คิว เอส อี เลยโอ้
อ้า
ตายโอเคเรียบร้อย
เสียงมันดังเกินไปอ่ะคือมันมันเป็น command อะไรมาเป็น command ที
ฮะน้องปิดแล้วน้องปิดละ
เป็น command ที
น้องปิดละปิดละปิดละ
ดังมากไอ้พวกนี้
เออ
มันพี่ไม่ได้ไม่ได้หาแร่เลยอ่ะแม่งจะร้องไห้
พี่แซมได้
เจอแต่อะไรก็ไม่รู้
ได้ได้เหล็กได้ทองได้เท่าไหร่
โอ้
เหล็กนับเหรอ
เออใช่ได้ทองอ่ะ
ผมได้เดียวเองอ่ะ
พอได้โยมามามามันมันเล่นหามามาในกล่องในกล่องแล้วป้าหา
เอา ไม่ได้ผมได้แค่เดียวมันไม่เจออะไรมังกรมาฆ่าผม
โอ้ย
จริงพี่แซมก็โดน
ทำไมของน้องมันดูเงียบเหงาจังเลยอ่ะ
อันไหนของผมอ่ะ
มันเป็น command bug หรือเปล่าแน่เลยดูดิดูดิทุกคนมาดูดิ
หรือว่าน้องออกจากระยะ command
ไหน
ทุกคนมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
ไปวะ ฮะ
โอ้โหโอ้ dungeon
มาดู
ฮะ
โอ้ dungeon
โคตรใหญ่อ่ะมาดูมาดูทีวีมา
ไหนไหนไหน
ข้างหลัง
dungeon
เฮ้ย
โคตรใหญ่อ่ะเนี่ยที่พี่โดนไปกินอ่ะโคตรใหญ่
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยทำไมพี่โดนซุนขนาดเนี้ย
พี่แดมพี่ พี่แดมอยู่ฝั่งไหนผมอยู่ฝั่งนู้นนะผมเดินเห็นเห็นมา
กูอยู่กูอยู่ทุกที่อ่ะที่ไม่มีมังกรอ่ะ
ขุดออกมา
<laughs>
โอ้โหขนาดนั้นเลย
มามามานับคะแนนนับคะแนนนับคะแนน
โอเคโอเคงั้นเรามาดูกันดีกว่ามา
อันนี้กองผมอันนี้กองผมอันนี้กองพี่อ่ะโอ้ย
กองพี่กองขวาสุดมา
เนี่ยน้องหาเพชรเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเอานับหา
ดูกองดูของผมดิ
redstone ก่อนนับ redstone สัก
โอเค
อ่ะ
เท่าไหร่นะ
โอ้ย
ผมเห็น
เวลา
ของโอ้โหโคตรเยอะแต่คนโอ้ยอมเลยว่ะ
เยอะเยอะอ่ะผมพี่เยอะกว่าผมอีกดูผมดิ
อืม อืม
ได้เพชรต้องสิบหกเมตรนะดูดิปลาโหโหเพชรเพชรกองนึงอ่ะโคตรเวอร์อ่ะ
ไม่มันมีอีกนะ
เฮ้ย
โคตรเวอร์เยอะมากเยอะที่สุด
อะไรวะ
ใช่ประมาณนี้เลย
มามาเดี๋ยวขอนับคะแนนก่อน
ฮะ
ขอนับคะแนนก่อนไหม
โอเค
อ่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฟรมหาย
ไออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรจำจำคะแนนได้ไงเออ
<chuckles> อ๋อ
มา
ไม่
เอ้าเครื่องน้องมันติด
<chuckles>
fortune อะ
เออว่ะขอปลาที่หนึ่งไปเลยก็ได้นะเขาจริงอ่ะ
ไม่พี่แซมของน้องมันมี
จ้าพี่ว่ากันเดี๋ยว
fortune อะ
ไม่ขอปลาชนะไปเลยที่หนึ่งอ่ะง่ายๆเลยมาดูของพี่ของจ้ามาเดี๋ยว
<laughs>
เห็น
มันมี
พี่
ตาเปล่า
silk touch
แซม
ว่า
ด้วยพี่แซมของน้องมี
ไปเดี๋ยวนะ
silk touch เครื่องของน้องอะ
ไม่คุยไม่คุยพวกคะแนนเยอะ
<laughs>
เออก็ว่าอยู่ทำไมน้องขุดบล็อกบล็อกเพชรมาเป็นก้อนเลยอะทำไมไม่เป็นเม็ดเออเออใช่เอาแสดงว่าแจกไม่ครบทุกคน
ใช่เหรอมันฟอร์จูนเหรอ
โอเคคนที่สามโอเคคนที่สามโอเคตอน
แน่เลยโอเคมา
อ้าวพี่แซมแพ้เย
นั้นไม่ต้องไม่ต้องนับคะแนนละ
้
มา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 
แม่งเอ้ยจะร้องไอ
มามามาช่วงที่เรามานับคะแนนจ้าจ้าเริ่มอัดคลิปเลยนะโอเค
ได้ ได้เลย
สามสองหนึ่ง action โอเคค่ะเรามาดูกันช่วงในการเอ่อเอ่อการนับคะแนนเนี่ยนะคะทุกคนก็คือเอ้ยอะไรน่ะ
เฮ้ย ไอ้ใครใครเยี่ยวใครเยี่ยว
ก็
ใครเยี่ยว
ไม่รู้ไม่รู้
คืออ่าทุกคนคิดว่าใครเป็นผู้ชนะกันนะคะอืมใครอ่ะเป็นผู้ชนะนะให้เห็นแวบๆอืม
ที่หนึ่งสองสามใช่จำทอ
ดูดิ ดูดิอ่ะก็คือ
มาประกาศเลยครับที่หนึ่งนะครับผมคือที่หนึ่งคือพี่ปาที่สองคือจ้าที่สามคือผม
เย้
ใช่แล้วค่ะโหถือว่าเป็นคลิปแกล้งที่สนุกมากเลยฮะ
ได้
อ่ะฮะคิดแค่อะไร
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะมาไม่มีอะไรพี่
ดีนะดีนะดีนะ
ไปถึงพี่บอมพี่บอมพี่บอม
<laughs> ใช่
ลอกพี่บอมอะไรแม่งเลยโดนแกล้งผมโดนแกล้งโดน
อะ อะ
ก็คือ
พี่แบมอะ
พี่แซมโดนแกล้งนะคะในตอนนี้นั่นเองนะ <laughs>
ได้แล้วลาก่อน
อ้า
ก็คือพี่แซมรู้ไหมน้องโกงคะแนนด้วยนะ
รู้แล้วดูก็รู้แล้วเพชรกองนึงนี่
<laughs>
เอใจจะจัด
แล้วก็ เอ่อป่วนพี่แซมในการหาแร่นั่นเองนะคะ ซึ่งพี่แซมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบว่าแต่ก่อนเนี่ยเล่น ยู เอส ซี เนี่ยก็หาแร่เก่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันธรรมดาเป็นไปเป็นเป็นธรรมดาแล้วไงเออ
เนี่ยสบายไปคลิปเลยไม่อยากเล่นแล้ว
<chuckles>
ก็นะเป็นไงกันบ้างคะ
พี่แซมพึ่งใครอ่ะพี่แซม <chuckles>
อืมพึ่งใครอะไรนะ
ไม่รู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครนะใครใครเสกให้
<laughs>
<chuckles>
อืมอืม
โอเค เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขมุย
กด subscribe กับช่องราฟาเอลไซโคนแล้วก็ไฟอโลนกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าให้ผมแกล้งกลับพิมพ์หนึ่งสามครั้ง เย
ไม่ไม่ค่ะ มัน่ไม่จะมันจะไม่มีนะคะ โอเค พี่ก็จะ
หนึ่งสามครั้งหนึ่งสามครั้งไปกัน
ไม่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 โอเคถ้าไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า
บาย ขอชีวิตจงเจริญในพวกแกล้ง